เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง มนต์ฮัก รักเวียง Chiang Mai's Memories โดยเป็นความร่วมมือระหว่างกรมธนารักษ์กับหน่วยงานในพื้นที่จำนวน สิบสาม หน่วยงาน
ในนามของคณะผู้จัดงาน ขอขอบพระคุณท่านจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพิธีเปิดโครงการกิจกรรมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ประวัติศาสตร์กำแพงเมือง คูเมือง ณ เมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นความร่วมมือกันระหว่างกรมธนารักษ์ กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง และมุ่งเน้นให้หน่วยงานในท้องถิ่น มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวให้คงสภาพดี เพื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของชาติ รวมถึงเป็นการสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่นในระยะยาวสืบไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านจำเริญโพธิยอด อธิบดีกรมธนารักษ์ กล่าวเปิดโครงการในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ประวัติศาสตร์กำแพงเมืองคูเมือง ถือเป็นนโยบายสำคัญของกรมธนารักษ์ที่ต้องการให้ประชาชนโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เกิดความรู้ ความเข้าใจและก็ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่กำแพงเมืองคูเมือง ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมชุมชนที่มีการสามารถสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในท้องถิ่น รวมถึงเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยอีกด้วย
มั่นคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริง
ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นางวิภาวรรณวรพุทธิพงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คณะผู้บริหารกรมธนารักษ์และคณะผู้บริหารส่วนราชการประจำจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมพิธีเปิดงานดังกล่าว ภายในงานมีการจัดเสวนาเกี่ยวกับกำแพงเมือง คูเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ในหัวข้อเฮียนฮูฮักษา อู้จ๋า อนาคตกำแพงเวียงเชียงใหม่ นิทรรศการต่างๆ กิจกรรมสาธิตงานหัตถกรรมล้านนา กิจกรรมส่งเสริมการมีส่วนร่วม การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นล้านนา รวมถึงศิลปะการแสดงร่วมสมัย
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอ ย ดอกเอื้
กรมธนารักษ์มาทำครั้งนี้ก็ถือว่าสร้างสิ่งที่ดีงามให้แก่ วัฒนธรรม หรือสังคมเมืองเชียงใหม่นะครับ เพื่อให้ คนคนรุ่นปัจจุบันได้มีส่วนร่วมนะครับ
นอกจากนี้บริเวณในพื้นที่จัดกิจกรรมยังมีการออกร้านแสดงผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม งานหัตถกรรม และงานศิลปะจากท้องถิ่น โดยผู้ประกอบการร้านค้า งานหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน ได้รับความสนใจจากชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ผ่านการสร้างและพัฒนาสินค้าและบริการ ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจ สร้างรายได้กลับเข้าสู่ชุมชน
กิจกรรมวันนี้ที่จัดนะครับของกรมธนารักษ์นะครับ ร่วมด้วยของจังหวัดนะฮะ ดีมากครับคือคือตอบโจทย์ที่ดีและทำให้ หนึ่งชุมชน ที่ยังไม่เคยออกจาก ไม่เคยจัดงานเลยอะไรอย่างเงี้ยได้มาออกงานจะได้มา นำเสนอสินค้าหัตถกรรมของชุมชน ให้ผู้คนที่นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมชมงานหัตถกรรมของ ของชุมชน ผมอยากให้โครงการตัวเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะ เดือนละครั้งก็ยังดี นะฮะไม่ต้องปีอ่ะปีมันนานไปบางทีบางทีคนจะลืมไงฮะ มันเป็นทรงคุณค่าของกำแพงเมือง บางคนเนี่ยมาเชียงใหม่ยังไม่รู้ว่ากำแพงเมืองอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้ ยิ่งมี น้ำแม่ข่าที่ดังๆขึ้นมาเนี่ยมันร่วมด้วยคูเมืองกำแพงดินเนี่ยกำแพงเป็นกำแพงดิน นะฮะ เป็นสิ่งที่ดีของของ ของทางเหนือเรา เป็นประวัติศาสตร์ของของทางล้านนานะครับ
รู้สึกภูมิใจมาก ๆ ที่ได้มาออกงานนี้ร่วมกับครอบครัวเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจของครอบครัว แล้วก็เป็นยังเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของภาคเหนือด้วยค่ะ แล้วก็ คิดว่าอยากให้จัดงานแบบนี้มากขึ้น เพราะว่ายังมีหลาย ๆ คนอย่างเช่น ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวอื่น ๆ ที่เขายังไม่ได้ยังไม่ได้มีโอกาสแบบมาเจองานหัตถกรรมพื้นเมืองอะไรอย่างนี้ค่ะ อย่างหนูอย่างเงี้ยหนูพูดภาษาอังกฤษได้ หนูเป็นคนชอบพูดได้พบเจอกับลูกค้าชาวต่างชาติอะไรเงี้ย รู้สึกภูมิใจมากที่แบบได้ให้ความรู้เรื่องวัฒนธรรมบ้านเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำแพงเมืองเชียงใหม่หรือกำแพงเวียงเชียงใหม่ ปัจจุบันหมายถึงกำแพงเมืองชั้นในของเวียงเชียงใหม่ ในขณะที่กำแพงเมืองชั้นนอก คือแนวกำแพงดิน สร้างขึ้นพร้อมกับการสถาปนาอาณาจักรล้านนา ในรัชสมัยพญามังราย เพื่อเป็นเมืองหลวงของล้านนา โดยขั้นแรกได้ขุดคูเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวด้านละประมาณ หนึ่งจุดหกสาม กิโลเมตร โดยประตูเมืองในปัจจุบันจะเป็นประตูเมืองของกำแพงชั้นใน ซึ่งมีประตูทั้งหมด ห้า ประตู ประตูของกำแพงเมืองชั้นนอกมีทั้งหมด สี่ ประตู จะมีแจ่งหรือมุม สี่ แจ่ง ซึ่งถือเป็นป้อมปราการของเมืองในอดีต เป็นสถานที่สำคัญและมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ การตั้งถิ่นฐานของชุมชน มีความเป็นอัตลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมเฉพาะตัว ที่สะท้อนรากเหง้าของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เพื่อประโยชน์ของบ้านเมือง เช่น ป้องกันข้าศึก ใช้เป็นระบบระบายน้ำของเมืองในอดีต
สิ่งที่กรมธนารักษ์ดำเนินการเนี่ยก็เป็นการสร้างหรือการต่อยอด องค์ความรู้เพื่อให้ประชาชนนะครับโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้ตระหนักถึงมรดกของวัฒนธรรมที่เรามีอยู่รวมไปถึงการที่เราจะอนุรักษ์รักษาไว้แล้วก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยรักแล้วก็หวงแหนมรดกวัฒนธรรมเมื่อรักและหวงแหนแล้วเนี่ยเราอยากให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสได้สร้างรายได้มีโอกาสได้รักชุมชนมีโอกาสได้พัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้นนะครับกำแพงเมืองคูเมืองแห่งนี้ก็เป็นมรดกวัฒนธรรมของประเทศที่มีความสำคัญเพราะฉะนั้นก็การมาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ก็จะครบทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์สังคมนะครับทางการเมืองต่างๆก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็เชิญชวนให้มาเที่ยวกันเยอะๆครับผม
สิ่งสำคัญคือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และชุมชนในพื้นที่ ในการอนุรักษ์และพัฒนากำแพงเมือง คูเมือง เพราะชุมชนท้องถิ่นจะเป็นผู้ที่สานต่อการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความยั่งยืนต่อไป